วันนี้เราจะมาทำวุ้นไกวฟ้ากันค่ะ ทำมาจากชาดอกหอมหมื่นลี้นะคะ แล้วก็ goji berry ค่ะ รับรองใครได้ทานสูตรนี้ติดใจกันทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัววัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีผงวุ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเม็ดเก๋ากี้ค่ะ หรือ goji berry ถัดมานะคะ เป็นดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ อันนี้ได้มาจากช้อปปี้ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็สุดท้ายน้ำเปล่าค่ะ เริ่มจากการทำวุ้นก่อนเลย เราใส่น้ำเปล่าลงไปที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ผงวุ้นค่ะ สองช้อนโต๊ะหรือ สามสิบ กรัม เทลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเทผงวุ้นลงไปในน้ำนะคะ ให้ใช้ไม้พายคนให้วุ้นละลายเข้ากันกับน้ำนะคะ คนไปให้เขาละลายทั่วกันนะคะ อย่าให้เขาจับเป็นก้อน หลังจากนั้นเราจะพักวุ้นไว้ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำชาดอกหอมหมื่นลี้กันก่อนเลย เริ่มจากน้ำ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เปิดไฟนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปิดแก๊สไปเลย ดอกหอมหมื่นลี้เรานะคะ เทลงไปเลยค่ะ เราใช้ทั้งหมด สิบ กรัมนะคะ ให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้โรยค่ะ คนให้เขาโดนน้ำให้ทั่วสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปิดฝาหม้อไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ร้อยแล้วนะคะ สิบ นาทีแล้ว เรามากรองชากันค่ะ แค่นี้เองเราก็จะได้ชาดอกหอมหมื่นลี้ที่หอมชื่นใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักชาไว้ก่อนนะคะ กลับมาที่วุ้นที่เราแช่ไว้นะคะ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ไม้พายคนวุ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเคี่ยวให้เขาละลาย ด้วยไฟกลางแบบนี้นะคะ พยายามใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆ ไม่ให้เขาติดที่หม้อเพื่อกันไม่ให้ตัววุ้นไหม้นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ จนวุ้นเราเดือดขึ้นมา หลังจากที่วุ้นเราเดือดแล้วนะคะ เราจะเติมชาดอกหอมหมื่นลี้ที่เราทำไว้ลงไปเลยค่ะ เติมไปทั้งหมด หกร้อยมิลลิลิตร เลย ค่อยๆรินลงไปนะคะ หลังจากที่เราเติมชาดอกหอมหมื่นลี้ลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคนให้เขาเข้ากันดีกับตัววุ้นนะคะ เติมน้ำตาลกรวดลงไปค่ะ ทั้งหมดเลย ใช้ไม้พายคนให้น้ำตาลเราละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ คอยตักขึ้นมาดูนะคะว่าน้ำตาลเราละลายหมดแล้วหรือยัง แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ จนน้ำตาลเราเดือดขึ้นมานะคะ ต่อไปเราจะใส่เม็ดเก๋ากี้ลงไปนะคะ ใส่ลงไปตอนที่เขาเดือดนี่แหละค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ วางพักให้เขาอุ่นตัวสักหน่อยนะคะ เราจะใช้พิมพ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ โดยใช้แรปรองไว้ก่อน เทตัววุ้นเราลงไปเลยค่ะ เราจะเทชั้นแรกครึ่งหนึ่งของแม่พิมพ์นะคะ หลังจากเทไปครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วนะคะ เราจะโรยดอกหอมหมื่นลี้ที่เราเหลือไว้เมื่อสักครู่นะคะ โรยหน้าลงไปแบบนี้เลย เพิ่มความสวยงามให้วุ้นของเรานะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความหอมด้วย นำวุ้นไปเข้าตู้เย็นไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นำออกมาค่ะ เทวุ้นที่เหลือลงไปนะคะ ให้เต็มแม่พิมพ์นะคะ คราวนี้เราจะเทให้เต็มแม่พิมพ์ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยดอกหอมหมื่นลี้ด้านบนสุดอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับวุ้น แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราโรยดอกหอมหมื่นลี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำวุ้นเราไปเข้าตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะนำวุ้นออกจากแม่พิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดวุ้นเราเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมกันนะคะ ถึงเวลาเสิร์ฟแล้วนะคะ เราจะโรยดอกหอมหมื่นลี้ไปอีกรอบนึงเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับวุ้นของเรานะคะ ก่อนทานนะคะ อยากให้เพื่อนๆนำวุ้นไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เย็นฉ่ำๆเลย รับรองค่ะ ว่าถ้าเราได้ทานหลังจากแช่เย็นแล้ว มันจะมีความหอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำเสนอนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ